เหลือเกิน เธอทำเป็นไม่สนใคร
ชนคะ
แต่ลึกๆ
จะเอาไปให้เนชนกเหรอคะ
เออ ครับ เขาเพิ่งฟื้นไข้นะครับทานอะไรร้อนๆน่าจะดีขึ้น
ถ้าทางเฝ้าไข้ทั้งคืนเลยสิคะเนี่ยหน้าตาเหมือนคนไม่ได้นอนเลยอะ
ครับ เขาไข้ขึ้นนะฮะ
เอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยว ทิพย์จัดการเองนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ รบกวนคุณเปล่า
ไม่รบกวนเลยค่ะทิพย์อยากแบ่งเบาภาระชนนะคะเชื่อทิพย์ค่ะให้ทิพย์จัดการเองไปนอนเถอะ
ๆก็ได้ครับ งั้นผมฝากคุณด้วยแล้วกันนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวทิพย์จะดูแลให้อย่างดีเลยค่ะ สำออยจังเลยนะ ต้องให้เอาอกเอาใจขนาดนี้เลยเหรอ
ทิพธิดา เข้ามาทำไม
ฉันก็มาดูหน้าเธอไงล่ะ สร้างสถานการณ์ให้ผู้ชายมาดูแลขนาดนี้ ไม่ธรรมดานะ ไงใกล้ตายหรือยัง
ออกไป
เธอทำได้แค่นี้เองเหรอ ฮะ ได้ข่าวว่าฤทธิ์มากนี่ แล้วที่บอกว่าเกลียดชนเนี่ย เกลียดเขาจริงๆหรือว่าเกลียดแต่ปาก แต่ที่จริงแล้วเนี่ยอยากเข้าใกล้เขาจนตัวสั่น แผนสูงจังเลยนะ
ไม่จริง ฉันเกลียดเขา
เกลียดก็ไปสิ นี่ กระดูกของเธอกับฉันเนี่ย มันคนละเบอร์กัน ความร้ายกาจของเธอเนี่ยเทียบฉันกับฉันไม่ได้หรอก อยู่ห่างๆชนเอาไว้ แล้วเธอจะปลอดภัย
ถ้าแน่เห็นดอกไม้ที่คุณมนจัดให้เนี่ยต้องสดชื่นขึ้นแน่ๆเลยค่ะ
แม่หวังว่ายายเน่คงจะใจอ่อนขึ้นมาบ้างนะ
มันไม่หวังถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ขอแค่อาการคุณเนตรดีขึ้นก็พอ
ผมยังไม่กล้าหวังเลยว่าลูกจะให้อภัยอะครับ
เอาเถอะนะยายเนตรก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนที่ไหน ก็มีใจอ่อนเขาสักวันหนึ่งแหละ นะ
คุณพี่ทัศน์พูดถูกอย่างนี้ต้องหวังต่อไปจริงไหมแม่
จริงจ้ะพ่อ
พี่ทัศน์พูด
ยายเนตร อ้าว ยายเนตรหายไปไหนไม่รู้ค่ะ
อยู่ในห้องน้ำเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวมันไปดูให้ค่ะ ไม่มีค่ะ
ฮะ แต่เทพออกไปดูลูกซิว่าลูกเดือออกไปไหนหรือเปล่า
ได้ครับ
เอากับเขาสิป่วยขนาดเนี้ยยังจะสร้างเรื่องอีก
คุณก็ ยายเน่นะยายเน่ ว่าไงลูก
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอลูก
ผมว่าออกตามหาลูกดีกว่าผมเป็นห่วง
ยายเนตรเองอ่ะก็คงจะยังไปไหนได้ไม่ไกลหรอกค่ะ มนหนูรีบไปปลุกพี่ชนเลยลูก
ค่ะแม่
ไปค่ะตามหายายเนตรกันเลย
ไปช่วยกันค่ะ
คุณ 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 คุณ
ช่วยด้วย
คุณ เป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉัน
ผมแทนสิทธิ์ครับ เป็นเจ้าของพาราดิโซบีช แล้วคุณล่ะครับ หนีอะไรมาจากซีซันซันเหรอครับ เอ๊ะ ดูจากรอยแผล คงโดนตัวต่อต่อยมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็เคยเตือนเขาแล้วนะครับ ว่าให้ตัดแต่งต้นไม้ใหญ่ๆบ้างเผื่อจะมีแมลงมีพิษไปทำรัง แต่เจ้าของเขาคงไม่ว่างมั้งครับ แล้วคุณชื่ออะไรล่ะครับ
อ๋อ เนตรค่ะ เนตรชนก
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมชื่อแทนครับ
ค่ะคุณแทน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
คุณแทนสิทธิ์ครับ มีแขกมาขอพบครับ
คุณพักผ่อนให้สบายนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อน
ขอบคุณค่ะ
ดูแลคุณด้วยนะ ผมนึกว่าคุณจะไม่แวะมาที่พาราดิโซบีชซะแล้ว
ไม่มาได้ยังไงล่ะคะรีสอร์ทของเพื่อนเก่าเพื่อนแก่นี่
ผมก็เห็นคุณมากับหวานใจนี่ครับ
ถ้ารู้ว่ามากับครอบครัวเขาแล้วต้องวุ่นวายขนาดนี้นะคะทิพย์ไม่มาหรอก
คุณก็รวบหัวรวบหางแล้วก็แต่งงานเลยสิครับ
ทิพย์เป็นผู้หญิงนะคะให้ทำอย่างนั้นได้ยังไง
แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้ข่าวว่าที่นู่นมีคนโดนตัวต่อต่อย
ก็นี่แหละค่ะต้นเหตุความเซ็งของทิพย์
ยังไงครับ ไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ
ก็เนตรชนกเนี่ยนะคะ เป็นลูกเลี้ยงน้องสาวชนแล้วก็ชอบสร้างเรื่องปวดหัวตลอดเวลาให้ชนคอยตามแก้จนไม่มีเวลาอยู่กับทิพย์เลยอ่ะน่าโมโหจริงๆ
เนตรชนก ลูกสาวคุณเทพไทยบริบาลพิพัฒน์ เจ้าของแกรนด์รอยัลทราเวลเนี่ยละ
ใช่ค่ะ มันเนี่ยนะ เย่อหยิ่งจองหองปากร้ายที่สุดเลยทิพย์ละเกลียดมันจริงๆ ไม่รู้ว่าทำไมชนจะต้องไปวุ่นวายอะไรกับมันนักหนาก็ไม่รู้ น่าโมโห
คุณหึงแล้วสิ
ทิพย์ไม่ลดตัวไปหึงมันหรอกค่ะมันเนี่ย แค่รำคาญมากกว่า <sighs> นี่ก็เดี๋ยวก็ต้องทำตัวเป็นแฟนที่ดีไปตามหามันอีกเนี่ย
เนตร
เนตรเนตรอยู่ไหนเนตร เนตรอยู่ไหนเนี่ยเนตร
นี่ถ้าฉันรู้นะว่าเนตรป่วยอ่ะฉันจะเฝ้าทั้งคืนเลย
แล้วเมื่อคืนนายหายไปไหนมาไม่รู้ได้ยังไงว่าเนตรไม่สบายนายนี่มันแย่จริงนะ
ก็ฉันไปตามภาษาผู้ชายของฉันนะสิเธอเฝ้ายังไงปล่อยให้เนตรออกไปโดนต่อต่อยนะฮะ
ก็ฉันเก็บของเสร็จจนเหนื่อยก็เลยเผลองีบหลับไปนิดเดียวเองอะ นี่เนตรหายไปไหนเนี่ย หาจนทั่วแล้วนะ
กลับไปแล้วมั้ง
ไม่มีเรือจะกลับได้ยังไงล่ะ
ก็ถ้ายังอยู่ที่นี่ก็ต้องเจอสิ
งั้นไปหาต่อแล้วกัน งั้นนายไปทางโน้นแล้วเดี๋ยวฉันไปหาทางนี้เอง เนตร เนตร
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 ร้ายเหลือเกิน
ฉันบอกให้ปล่อยฉันจะกลับไปหาอุ่นกับเคนเท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยว
นี่ทำเป็นไม่สนใคร